โรคแอนแทรคโนส เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อรา Colletotrichum gloeosporioides สามารถพบทั้งในฤดูฝน และก็ในฤดูแล้งได้ มักจะ พบการแพร่ระบาดในช่วงที่มีฝนตกเยอะมีความชื้นสูง โดยการแพร่ระบาดเนี่ยจะระบาดจากใบและก็กิ่ง โดยเฉพาะในช่วงที่ทุเรียนกำลังออกดอกติดผล หรือว่าในช่วงระยะของทุเรียนเนี่ยกำลังดอกบาน การทำลายก็จะทำให้ดอกทุเรียนเนี่ยดำและก็เน่าก่อนที่ดอกทุเรียนจะบาน ลักษณะอาการของโรคแอนแทรคโนสนั้นเพื่อจะสวนไปดูแผลมีรอยแผลไหม้เป็นสีน้ำตาลบนใบทุเรียนนะแล้วก็โรคแอนแทรคโนสเนี่ยจะเกิดบริเวณขอบใบหรือปลายใบ มีลักษณะของเชื้อราบอกเห็นเป็นจุดดำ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 เล็กๆเรียงซ้อนกันอยู่ไปดูขอบแผลที่เป็นสีน้ำตาลเข้มเนี่ยอันนั้นใช่เลยครับโรคแอนแทรคโนสซึ่งถ้าหากดอกทุเรียนติดโรคแอนแทรคโนสแล้วเนี่ยครับดอกทุเรียนเนี่ยจะถูกทำลาย โดยดอกทุเรียนเนี่ยจะเน่าเสียก่อนที่จะบาน แล้วก็มักจะพบว่ามีลักษณะเป็นคล้ายๆกับราสีเทาดำเนี่ยฟูคลุมกลีบดอกทำให้ดอกทุเรียนเนี่ยร่วงหล่นได้สำหรับการป้องกันและกำจัดโรคแอนแทรคโนสนั้นนะครับเพื่อชาวสวนควรตัดแต่งกิ่งทุเรียน หรือเก็บผลทุเรียนที่ออกจำหน่ายหมดแล้วนะครับ เอากิ่งแห้ง กิ่งที่เป็นโรค หรือพวกกิ่งกระโดง กิ่งกระโดงคือกิ่งที่เป็นลักษณะกิ่งที่ชี้ขึ้นฟ้า แล้วก็กิ่งเหล่านี้ไม่ให้ผลผลิต แต่ว่าเป็นกิ่งที่ทำให้เกิดการสะสมโรค ทำให้ทรงพุ่มของทุเรียนของเราเนี่ยแน่น เพราะฉะนั้นควรตัดกิ่งกระโดงพวกนั้นออกด้วย การตัดออกก็จะทำให้ภายต้นทุเรียนของเราเนี่ยมีอากาศถ่ายเทได้ดี เป็นการลดความชื้น ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญ โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับเชื้อราทำให้แสงอาทิตย์เนี่ยส่องเข้าไปได้ถึงภายในพุ่มใบทำให้ลดการระบาดของเชื้อราแอนแทรคโนสได้ เมื่อเพื่อนชาวสวนตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคแอนแทรคโนสออกไปแล้ว ต้องนำออกไปเผานอกแปลงปลูกทุเรียน เพื่อไม่ให้มีโรคแอนแทรคโนสเนี่ยหลงเหลืออยู่ภายในสวนทุเรียนของเรา สำหรับการกำจัดเชื้อราแอนแทรคโนสครับเพื่อนชาวสวนสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่นพวกคาร์เบนไดซิม 200 ถึง 300 ซีซี ใช้ร่วมกับแมนโคเซป ประมาณสัก 500 กรัม หรืออะซ็อกซีสโตรบิน 100 ถึง 200 ซีซี หรือโพคอรัชอัตรา 100 ซีซี หรือไดฟีโนโคนาโซน อัตรา 200 ถึง 300 ซีซี หรือใช้ไดฟีโนโคนาโซนบวกกับอะซ็อกซีสโตรบินอัตราประมาณสัก 200 ซีซี โดยการใช้สารในแต่ละชนิดนำไปผสมกับน้ำประมาณ 200 ลิตรครับ พ่นทุก 5-7 วัน จนกว่า จะหมดช่วงของการระบาด โดยสรุปแล้วครับ เชื้อราของโรคทุเรียนมีหลายชนิดมาก แล้วก็มักจะพบบริเวณที่ใบของทุเรียน ซึ่งถ้าเพื่อนชาวสวนเนี่ยไปดูว่าใบทุเรียนมีลักษณะแห้งตายเป็นจุดหรือเป็นหย่อม หรือดูๆไปแล้วเนี่ยนะครับมีสปอร์สีดำติดอยู่เนี่ยลักษณะแบบนี้ครับหนีไม่พ้นครับเชื้อราแน่นอน เพราะฉะนั้นเพื่อนชาวสวน นำสารกำจัดเชื้อราพ่นกำจัดเชื้อราได้เลยครับ ถ้าเพื่อนชาวสวนติดตามนวัตกรรมเกษตร 52 สัปดาห์ของเรามาโดยตลอดจะพบว่าในช่วงฤดูกาลที่มีฝนตกเยอะๆ มีความชื้นสูง มักจะมีการเตือนว่าจะเกิดโรคราขึ้น เมื่อพบการเตือนว่าอาจจะมีโรคราขึ้นในช่วงฝนตกความชื้นสูง เพื่อนชาวสวนพ่นยาป้องกันกำจัดเชื้อราได้เลย ก่อนที่จะเกิดการระบาดของเชื้อรา ก็จะทำให้ต้นทุเรียนแล้วก็ผลทุเรียนของเราเนี่ยไม่เกิดความเสียหายได้ เป็นการป้องกันก่อนเกิดการระบาดของโรคราในทุเรียนครับ